สวัสดีครับวันนี้ป๋าราชพาทัวร์จะพามาดูของเก่าที่หน้าตึกแดงจตุจักรนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจวันนี้ปะ เดินไปดูกันไป อันนี้ตรงตรงด้านหน้าตึกแดงนะครับ ตึกแดง ตึกแดงก็จะมีของของเก่านะครับนี่ครับ ของเก่าต่างๆนะครับนี่ของเก่าที่หน้าตึกแดงเลยนะครับที่ก็วางวางอยู่ข้างบนนะครับมีของเก่า ของของหายากนะครับของหายาก มีของเก่าของหายากที่เขา เก็บสะสมนะครับเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เป็นอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ดูดูดูครับดู มีมีจักรด้วยนะครับ มีจักรมีกรงนกกรงนกเก่า หน้ารถตุ๊กตุ๊ก ดูนี่ครับ ดูดูจะเป็นของเก่า เป็นพวกแจกันพวกอะไรเยอะแยะเลยครับ ที่น่าสนใจนะครับของเก่า ดูกันช้าๆไปเลยนะครับ ดู นี่นี่ด้านหลังร้านค้าเขานะครับตรงนี้ด้านหลังเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าด้วยครับ เป็นของเก่าของ สะสมของ rare item นะครับเป็นของหายาก เป็นพวกเสื้อผ้าพวกของเก่าเยอะแยะครับดูดูดูครับ ดูกันไปช้าๆเลยนะครับนี่ ดู มีหลัก เป็นภาพเก่าของเก่า ดูครับเป็นพวกเก้าอี้โซฟาก็มีนะครับ ของเก่าของแร มีกระเพาะปลาด้วยนะครับ กระเพาะปลา ก็จะมีพวกพรมพวกอะไรเยอะแยะนะครับพวกป้าย เขาวัวเขาควายด้วยครับ สวย นะครับ ครับเป็นของเป็นงานไม้แกะสลักนะ งานไม้แกะสลักด้วยนะครับสวยงามเลยครับ ศาลาเฉลิมธานี ป้ายเก่า นี่ครับ เป็นกระโถนเก่าด้วยนะครับมีมีกระโถนรุ่นเก่าด้วยกระถางยุคยุคสมัยเก่าๆเลยนะครับ ครับผม ครับ สวัสดีครับเดินเดินเข้าไปดูซอยนี้ก่อนครับ เจอเลยครับ ก็จะมีพวกงานไม้งานแกะสลักนะครับ ต้นไม้ต้นอะไรเยอะแยะ โอ้ไอ้มดแดงป้ายมดแดงครับสมัยเก่าๆนะครับ ดูครับ ดูดูงานงานเก่างาน rare item นะครับ มีพระมีอะไรของเก่าเยอะแยะเลยครับ การ์ตูนเป็นนาฬิกามีอะไร นะครับนี่ เป็นเครื่องราชของเก่านะครับ แล้วก็มีตุ๊กตาของ rare rare item สวยๆทั้งนั้นเลยครับ มียุคของเล่นสมัยเก่านะครับของเก่า ครับ ก็จะมีของเก่านะครับมีของพระเป็นอะไรเนี่ย ของ เก่าของ โอ้ ดูดีดูดีในในร้านนี้งานนี้ครับ ไปเดินเข้าไปดูไปเรื่อยๆเดินดูข้างหลังกันดีกว่าครับ ที่ตึกแดงจตุจักรนะครับ มาดูข้างหลังกันนะครับ ดูข้างหลังกันครับท่านผู้ชม ยุคเก่าสมัยเก่านะครับมี มีตู้ตู้โทรศัพท์นะครับตู้โทรศัพท์ ที โอ ที การสื่อสาร เก่าๆเลยนะครับใกล้สมัยก่อน มีของเก่าของ rare item เยอะแยะนะครับนี่พัดลมยุคเก่าๆนะครับ แล้วก็มี มีนี่ของเล่นเก่านะครับ เวลานั้นก็หยอดเหรียญ มีปินโตมี มีตะเกียงเก่าด้วย ดูไปเลยครับ ที่ตึกแดงจตุจักรด้านหน้านะครับจะเป็นของเก่าของ โบราณของสะสมเยอะครับ ต่างชาติก็มาดูมาชมเยอะแยะครับ ดูนี่ครับดู เป็นงานไม้งานฝีมือ งานเก่า งานเก่างานไม้ ของสะสมเนี่ยโอ้ ของเก่านะครับ มีระฆังด้วย ดูดูท่านผู้ชม เป็นงานเก่า นี่ ดูดูดูท่านผู้ชม จะเป็น โอ้เยอะแยะเลย ดูครับดู เป็นตุ๊กตาเป็นอะไรภาพเก่าๆเยอะ อืมดู สวยๆทั้งนั้นเลยครับ
ห้องน้ำสายใหญ่เลย
นี่ นี่งานประดับไม้ประดับ งานประดับบ้านยุคเก่าๆพวกช้อนพวกอะไรของเก่าเยอะแยะเลยนะครับ ว่า ว่าดูไปเรื่อยๆเนี่ย มีครับดูดู งานเก่างาน ของสะสมเนี่ย หลากหลายชนิดเนี่ย เยอะแยะ ดูน่าสนใจมากนะครับเนี่ย ที่ตึกแดงจตุจักรนะครับ จะเป็นป้ายเก่าด้วยป้ายเก่า ป้ายน้ำมันเก่าป้ายรถน้ำมันเก่า ป้ายโฆษณาเก่าๆเลย ดูดูดู โอ้ จะเป็นป้ายน้ำมัน เก่า ดูครับ ตามบ้านตามอะไรที่ เขาเก็บสะสมของเก่านะครับ มาก็จะมี การ์ตูนก็มี การ์ตูนตุ๊กตา เยอะ ดูครับของของแรเทมของเลย อืม ดูดูเลยครับท่านผู้ชม ดูครับ ดูของเก่า ดูดูดูเรียวๆไปเลยครับดูเรียวๆ ของ อันนี้เป็นพวก ชามเงินนะครับเป็นงานเงินงานโบราณ <coughs> ยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์นะครับ ยุคโบราณ ต่างชาติก็มาดูเยอะนะครับต่างชาติมาดูเยอะมาก ต่างชาติก็มาดูงานศิลปะ งานศิลปะงานเก่า งานศิลปะงานเก่าครับเป็นรูป อันนี้จะเป็นงานแจกัน งานแจกันงาน ดูครับท่านผู้ชม ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอกงานเก่าแต่ชอบดู ชอบดูชอบหาชอบเที่ยว แต่ความรู้ไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่ ครับ ความรู้ อันนี้งานโชฟา งานโชฟายุคเก่าๆนะครับงานโชฟายุคเก่าๆ งานโชฟายุคเก่าๆงาน ดูครับดู ดูท่านผู้ชม โทรศัพท์นี่ครับป้ายเก่า ร้อยเอ็ดยี่สิบกิโลว่าปีปทุมสามสิบหก มีป้ายรถไฟ โอ้นี่จะเป็นหน้าบ้านคนคนรวยนะครับ สิง สิงโตใหญ่ โอ้ดูครับ งานงานสวยงานตุ๊กตาดูครับ โอ้ร้านนี้ สวยมากนะครับของเก่าดูดู ตื่นตาตื่นใจมากครับ
Her sånn Løsnes klokke. Som hadde vi også veldig mange av.
ที่ตึกแดงจตุจักรนะครับดูท่านผู้ชม ด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าตึกแดง
บางคนไม่รู้ว่าเอาเห็นว่า มีดขึ้นสนิมอะไรเงี้ยเอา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 อะไรขัด
ก็จะเป็น
ล้าง เราไม่รู้เลย ล้างแต่ว่าพอ
ดู นี่นะครับ ของเก่าแบบ ของดูเรียวๆของ สวยงามของสะสมทั้งนั้นเลย